สวัสดีครับผม มื้อนี้ สิมาเฮ็ดแนวกินให้กินครับผม นี่ครับ หอยเชอรี่ ง่ายๆครับพี่น้อง ไม่ต้องเฮ็ดอิหยังมากมาย นี่ครับเขาก็ ตอนนี้ก็ข้างหม้อ อันนี้จะเป็นใบกะเพรานะครับ แล้วก็พริกนะครับผม ประมาณนี้ก่อน แต่กูสิตักแกงไหนบัด หลายบ้องว่ะ
นี่นะบักหอยเชอรี่ เอ้ยเบิ่งดิล่ะ
บ่ได้วะ
เราใส่น้ำเหรอ
ใส่เลยครับ นี่ครับผม เราจะทำการ ผัด นี่ครับผม ตัวนี้ก็เอาไว้นี่
เอ้ยมันเปื่อนมันเปื่อนจริง
นี่ครับผม นี่
เออแซ่บบ่
กูจากวิเคราะห์มาแล้วน่าจะ ปลาแรมปลาแรม
ปลาแรมคือหยัง
บ่แซ่บ
บ่ปลาแรมคือหยัง
ปลาแรมคือบ่แซ่บไงเจียวเร็วไง ตึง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  ผัดหอย ครับผม
เอ้า <laughs> มืดแล้วนะ
แม่มึงนี่เป็นต้มเลย ปรุงครับน้ำตาล นี่ ไปเลย ไปเลย ไม่เป็นไรสิเลียน ผงครับ แนะนำเด้อพี่น้อง
ใส่หลายแซ่บหลายนี่
อุ้ยพอ อันบ่แซ่บเดี๋ยวมาเตะปากกูเลย รสดีครับพี่น้อง
ถ้ารสบ่ดีล่ะ
ถ้ารสบ่ดีแสดงว่ารสห้าง <laughs> ไฟบ่แห้งว่ะ1 2 3 4 5 9 10
นี่บิวไปใจ
เออไม่ยากหรอก
รอเขาถามแป๊บนึง
1 2 3 4 5 9 10อ่ะ เรียบร้อย
มนุษย์มนุษย์
เอียงมา
คน ไอ้คิงเงินนะแม่น่ะ
อังกฤษครับ
ที่แรกว่าไงวะ
มนุษย์
บ่ที่แรกว่าขัวแห้งว่าล่ะตัดภาพมาอีกทีนึง
ต้มหอย
ระหว่างที่เรารอ ผัดหอยครับผม นี่ครับเครื่องดื่มชูกำลังครับ ยิ่งกินยิ่งเมา ยิ่งเศร้ายิ่งอ้วกครับหาก กินแล้วก็หากพี่น้อง โอ้โอ้โอ้
เขาเนี่ยเขาเนี่ยเขาเนี่ย
เปียกก็เปียก โอ้ เจ้า โอเคครับผมเปียกแล้วเขาก็ค่ะ ต่อไป ช่วงนี้ก็เป็นระยะเวลา30 นาทีเข้าไปแล้วครับ เพราะว่าทาน <laughs> กลัว มึงซิมึงไปเนี่ย
บ่ บ่ต้องซิมส่วนนี้
แน่นะ
เออใส่ผักใส่จานเลย
จานนี้เนาะ เดี๋ยวกูชิมก่อน ขาดยังวะ
ขายความแซ่บ
ครบเบิดทุกอย่างแล้วแต่ว่าขาดแต่ความแซ่บ น้ำปลาไปไหนวะ
ใส่ปลาแดกแค่มันล่ะ
คนสีซาเลย
เจ๊ใส่รสดีนะ
ครบเบิดทุกอย่าง ยกเว้นแซ่บ มันกูใส่น้ำไหลบ่มันหลวงบ่
แมน
เรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้ย กินไหม โอ้ กลัวมันต้ม
ต้มหอยใส่ใบกะเพรานี่ล่ะ
เดี๋ยวแบบ เรียบร้อยครับนี่ครับ สูตรใหม่ครับสีเห็ดเป็นแบบเพิ่นยังเหรอพริกแกงพริกแกง
ไป
ตัดไปซิมเลยโอ้โห
โอ้ เพื่อน
กะเพราครับโอ้ยกะเพราหอย
คือจังเป็นกับแกล้มเลยเนาะ
อื้อหือ
ลงตัวปะ
ห่วย10
10เต็ม 10ป่ะ
เต็มล้าน มาแซ่บมาแซ่บ มีข้าวต่อ ตายกูหาจะน้อยนะ อื้อหือ
แซ่บ
เข้ม
ที่เมืองบอกให้เนี่ยแซ่บป่ะ
ฮะ
บอกให้เอา
ก็ขี่เนี่ย จวบ เดี๋ยว เดี๋ยวมาเดี๋ยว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  เช็ดออกเรียบร้อยนะครับเนาะ
อืม
แซ่บ
เข้ม
มุกกะซัน เป็นไงครับ
ยังจะดีจัดเตียน
กูขาดความมั่นใจเลยกู
กินข้าวครับมาอาบน้ำหาเลาะบัดนี้
จะทงไปนานซะแล้ว
ทุนน้ำ
แน่นๆให้พี่น้องเบิ้ง นะครับ เบิ้งนี่ ทำนี่กะ เมื่อนี่กะพ่อทำนี่กะพี่น้อง ครับ เก็บไปหากินอย่างไรครับ ครับ
ตึงตึงตึง
ตึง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 ดนตรีเจ้าเป็นไหม
ตัดปิดเลย
พอกันไหมครับผมคลิปหน้า คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ ที่เขามาเบิ้งเดี๋ยวกินข้าวกัน โอเคครับสวัสดีครับ ไป